พอสงขา หนู มาขอความเมตตา อา หน่อย จากบ้านนอกมา เหมือนนั่งอีก็ จากลอยอย่าหาว่ามาพูดพลอย จะมองหาใครไม่มี พอสงค่ะ พอสงขา หนู มาต้องการจะเล่นดนตรี อยากเป็นนักร้องพี่น้องเขาคงยินดี ทำหน้ามานานหลายปี งานคงไม่มีทางดัง คุณอาปราณี ช่วยฝากดนตรีวงไหน แล้วแต่ตามใจ ขอเพียงพอได้ สตางค์ หรือเสียงไม่เด่นแค่เป็นหางเครื่องก็ยัง คงดีกว่าเรามานั่ง ทำงานทั้งวันทั้ง ปี ขอส่งค่ะ คุณอา แม้ อาไม่ว่างจะช่วย ชีวิต หลานก็ไม่ว่า เพราะอานั้นงานมากมี คุณอาจงช่วยบอกที ว่าบ้านดนตรี เขาอยู่ที่ไหน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ จากการแสดงของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4ขอเชิญร่วมเก็บภาพด้านหน้าด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการแสดงจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1จะมาร้องในบทเพลงบุษบาเสียงเทียนขับร้องโดยนางสาวสิรินรัตน์บัวแก้วขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ จากในทีมที่ส่งประกวดเข้ามา